รถถัง M หนึ่ง A สอง Abrams SEP V สาม และ V สี่ ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพลังการรบของกองทัพบกสหรัฐอเมริกาในยุคปัจจุบัน โดยรุ่น V สาม และ V สี่ คือการพัฒนาล่าสุดจากรถถังตระกูล Abrams ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และผ่านการปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เหมาะสมกับสนามรบยุคใหม่ ในรุ่น SEP V สาม ซึ่งย่อมาจาก System Enhancement Package เวอร์ชันสาม ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์สงครามสมัยใหม่ทางด้านพลังการยิง ความอยู่รอดและระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย จุดเด่นของรุ่นนี้อยู่ที่การอัปเกรดระบบควบคุมการยิงใหม่ ใช้ชุดเซ็นเซอร์ที่แม่นยำขึ้นพร้อมระบบ Hunter Killer ที่ทำให้พลรถสามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ระบบป้องกันของ V สาม ก็ถูกพัฒนาให้แกร่งขึ้นโดยเฉพาะเกราะป้องกันที่ถูกเสริมด้วยแผ่นเกราะแบบ modular และวัสดุคอมโพสิตที่สามารถทนต่อกระสุนเจาะเกราะแบบสมัยใหม่ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ Active Protection System เอ พี เอส ที่เรียกว่า Trophy ซึ่งพัฒนาโดยอิสราเอลช่วยตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือกระสุน อาร์ พี จี ที่พุ่งเข้ามาก่อนจะถึงตัวรถเป็นการยกระดับความปลอดภัยของลูกเรืออย่างแท้จริง M หนึ่ง A สอง SEP V สาม ยังมีระบบสื่อสารแบบใหม่ Joint Battle Command Platform หรือ เจ บี ซี พี ซึ่งทำให้สามารถเชื่อมต่อกับกองกำลังภาคพื้นดินอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์และสนับสนุนการปฏิบัติการร่วมในสนามรบที่ซับซ้อนมากขึ้น นอกจากเรื่องระบบภายในแล้วตัวปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ เอ็ม สองร้อยห้าสิบหก ก็ยังเป็นอาวุธหลักที่อันตรายมาก ด้วยความแม่นยำสูงและสามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด รวมถึงกระสุนเจาะเกราะพลังสูงและกระสุนระเบิดแรงสูง ทำให้สามารถต่อกรกับรถถังศัตรูและเป้าหมายป้อมปราการได้อย่างมีประสิทธิภาพ พลังขับเคลื่อนของ SEP V สาม มาจากเครื่องยนต์กังหันแก๊ส เอ จี ที หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ที่ให้กำลังมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ทำให้รถถังน้ำหนักกว่า เจ็ดสิบ ตัน สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีความคล่องตัวที่เหนือกว่าที่หลายคนคิดจากขนาดของมัน SEP V สาม ยังได้รับการปรับปรุงเรื่องพลังงานภายในด้วยการติดตั้ง Auxiliary Power Unit หรือ เอ พี ยู ที่ช่วยลดการใช้น้ำมันขณะจอดนิ่ง และยังให้พลังงานกับระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์หลัก ซึ่งเหมาะมากกับภารกิจลาดตระเวนหรือป้องกันจุดยุทธศาสตร์ที่ต้องอยู่นิ่งเป็นเวลานาน ต่อมาในรุ่น SEP V สี่ ซึ่งเป็นรุ่นที่กำลังพัฒนาอยู่ในปัจจุบัน ถือเป็นก้าวต่อไปของเทคโนโลยีรถถังในสหรัฐ จุดเด่นหลักของ SEP V สี่ คือการอัปเกรดระบบตรวจจับเป้าหมายให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น มีการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดรุ่นใหม่ ที่เรียกว่า Third Generation FLIR Forward Looking Infrared ซึ่งมีความละเอียดสูงขึ้นทำให้สามารถมองเห็นศัตรูในทุกสภาพแสง แม้ในควันหรือความมืดสนิท SEP V สี่ ยังมีการทดลองติดตั้งระบบป้องกันแบบ Laser Warning Receiver ที่สามารถตรวจจับแสงเลเซอร์จากระบบชี้เป้าหรืออาวุธนำวิถีของศัตรูได้ และสามารถสั่งให้ระบบป้องกันตอบโต้โดยอัตโนมัติ รวมไปถึงการพัฒนาอาวุธใหม่เช่นปืนใหญ่ที่สามารถยิงกระสุนลำแสงนำวิถี และกระสุน Airburst ที่สามารถระเบิดกลางอากาศเพื่อต่อกรกับเป้าหมายที่ซ่อนอยู่หลังที่กำบัง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการปรับปรุงระบบซอฟต์แวร์และเครือข่ายใน SEP V สี่ ให้สามารถรองรับ เอ ไอ และ Machine Learning ได้ในอนาคตซึ่งจะช่วยให้รถถังสามารถวิเคราะห์สนามรบ ตัดสินใจหรือแม้แต่แนะนำการยิงโดยอัตโนมัติ ช่วยลดภาระของลูกเรือและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ แม้ว่ารุ่น SEP V สี่ จะยังอยู่ในช่วงทดสอบและพัฒนาแต่ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ชัดเจนของกองทัพสหรัฐอเมริกา ในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้กับยานเกราะหนักซึ่งจะส่งผลให้อับแรมยังคงรักษาความเป็นผู้นำในสนามรบต่อไปอีกหลายทศวรรษ หลายประเทศทั่วโลกยังคงให้ความสนใจในอับแรมไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย คูเวต โมร็อกโก โปแลนด์ หรือแม้แต่ไต้หวันที่เพิ่งสั่งซื้อรุ่น V สาม ไปเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศ จึงไม่แปลกใจที่อับแรมยังคงเป็นชื่อที่ศัตรูต้องเกรงใจเมื่อเห็นปรากฏในสนามรบ สรุปแล้ว M หนึ่ง A สอง Abrams SEP V สาม และ V สี่ ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือแพลตฟอร์มรบที่ถูกออกแบบให้สามารถปรับตัว พัฒนาและอยู่รอดในทุกสถานการณ์ทั้งในวันนี้และอนาคต